คณะรักษาความสงบแห่งชาติ National Council for Peace and Order เป็นคณะผู้ยึดอำนาจการปกครองวันที่ 22 พฤษภาคม 2557 จากรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร การยึดอำนาจของประชาชนถูกนำโดยกองทัพไทยและสำนักงานตำรวจแห่งชาติเมื่อเวลา 16:30 น.หลังจากที่ได้ประกาศกฎอัยการศึกทั่วราชอาณาจักรเมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นหัวหน้าผู้ก่อการกบฏโดยได้ละเมิดประมวลกฎหมายอาญาโดยเฉพาะมาตรา 113 ผู้ใดใช้กำลังประทุษร้ายหรือขู่เข็ญว่าจะใช้กำลังประทุษร้ายเพื่อ 1. ล้มล้างหรือเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญ 2. ล้มล้างอำนาจนิติบัญญัติอำนาจบริหารหรืออำนาจตุลาการแห่งรัฐธรรมนูญหรือให้ใช้อำนาจดังกล่าวแล้วไม่ได้หรือ 3. แบ่งแยกราชอาณาจักรหรือยึดอำนาจปกครองในส่วนหนึ่งส่วนใดแห่งราชอาณาจักรผู้นั้นกระทำความผิดฐานเป็นกบฏต้องระวางโทษประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิต คนไทยไม่เคยยินยอมและสนับสนุนการปล้นอำนาจปวงชนของคณะรัฐประหารนี้ และการดำเนินคดีตามกลไกกฎหมายอาญาตามปกติก็ยังไม่ได้เริ่มต้นขึ้น ดังนั้นวันนี้สถานะของคณะก่อการและผู้สนับสนุนจึงยังเป็นผู้กระทำความผิดฐานเป็นกบฏต้องระวางโทษประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิต บุคคลเหล่านี้มีใครบ้าง คณะกบฏนี้ประกอบด้วยคณะย่อยหลายคณะและมีการเปลี่ยนกรรมการหลายครั้งแต่บุคคลที่ก่อการและเป็นผู้บัญชาการของคณะรักษาความสงบแห่งชาติอย่างเป็นทางการประกอบด้วย พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์รองหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติพลเรือเอกณรงค์พิพัฒนาสายรองหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติพลอากาศเอกประจินจันตองรองหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วรองหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ส่วนพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาก็มีชื่อร่วมด้วยภายหลังบุคคลเหล่านี้ได้ตั้งค่าตอบแทนอย่างสูงลิ่วให้ตนและพรรคพวกวันที่ 2 สิงหาคม 2557 มีการออกกฎหมายกำหนดเงินเดือนและประโยชน์ทางการเงินอื่นแก่สมาชิกคสช.พลเอกประยุทธ์ได้รวม 125,590 บาทต่อเดือน ขณะที่สมาชิกคสช.คนอื่นได้รับรวม 119,920 บาทต่อเดือน ประโยชน์เหล่านี้เพิ่มเติมจากประโยชน์ที่ได้รับจากตำแหน่งในกองทัพ วันที่ 10 พฤศจิกายน 2557 หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติได้เงินประจำตำแหน่งเพิ่มเป็น 175 590 บาท เพิ่มขึ้น 50,000 บาท ผู้ดำรงตำแหน่งอื่นในคณะรักษาความสงบแห่งชาติมีเงินประจำตำแหน่งเดือนละ 174 420 บาท เพิ่มขึ้น 54 500 บาท และตามประกาศคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่เศษ2ส่วน 2561 พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและรองหัวหน้าคณะพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาเป็นสมาชิกคณะรักษาความสงบแห่งชาตินายมีชัยฤชุพันธ์เป็นสมาชิกคณะรักษาความสงบแห่งชาติ